โอเค
เนี่ย
เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้วเปลี่ยน
ภารกิจของเราก็คือ ช่วยเหลือตัวประกันแล้วก็ยิงโจรทิ้งให้หมด
ได้ easy โอเคเข้าเช็คปั๊มก่อน รอบนอกมีอะไรไหม มันมีหน้าต่างนะระวัง
ใช่
ขอสอดส่อง
โอ้ทางซ้ายมีทางข้างปั๊มด้วยว่ะ
โอเคมีทางข้างปั๊ม
ใช่เหมือนแบบ เป็นโกดังเก็บของอ่ะ
กูอยู่หน้าอันนี้แหละ
โอเค
หน้ามินิมาร์ทเหลือสักอย่าง
เราจะเข้าข้างหน้าหรือข้างซ้ายดีวะ
ขอเช็คก่อน ข้างในนี้ตัวประกัน2คนอยู่หน้าประตู
โอเค
ทางซ้ายมุมอับไม่เห็นคนไม่เห็นผู้ร้าย
โอเค
ทางขวาไม่มีอะไรกับดักไม่มี งั้นเดี๋ยวไปดูทางซ้ายก่อน
ได้ได้
กูว่ามันยิงออกมาได้ปะ
ได้มันยิงทะลุกระจกได้นะ
มึงเอ้ย Fuck cops <laughs> เชี่ย เวน ส่องประตูไม่ได้
อ้าวส่องไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ตั้งโล่
มาละ
ตั้งโล่ด่วนๆ โอเค
ตีโฟบึ้มมา
จะลองพีคดูก่อน ล็อกเหรอ ได้ละ เสียงคน
เฮ้ยเสียงเหมือนตัวประกัน
ทางซ้ายเคลียร์ ไม่เคลียร์ไม่เอ้ยตัวประกันตัวประกันทางซ้ายอยู่ตัวทางซ้ายตัวประกัน
โอเค
มึงเปิดไปทางเปิดไปแล้วเดินตรงไปข้างหน้าก่อน โอเคลงละลงละ หยุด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 
มี
ถอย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  โอเคโอเคสวยสวยสวยถอยมาถอยมาโอเค
โอเคโอเค
แจม
โอเคโลกกูแตกเรียบร้อย
โอเคถือปืนเลย
โอเค
กูโดนตัวประกันปะเนี่ยเชี่ย มีไหม
เป็นตัวเดียวนะ
ตัวเดียวนะ
ใช่
โอเคไป เคลียร์
โอเคเคลียร์
ทางซ้ายมีประตู ทางขวาไม่แน่ใจเปิดได้ไหมเช็คแป๊บ
เออลุงผมมาช่วย
โอเคทางขวาประตูเปิดได้
โอเค
เจ็บไหมมีใครเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคยังดีอยู่
แต่โล่กูไปแล้วเว้ย
โล่แตกใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่แน่ใจว่ามันแตกหรือเปล่าแต่กูโดนหมดแม็กเลยเว้ยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าคน หาเอ้ย
โล่เมื่อกี้กูโดนหมดแม็กเลยอะ กูว่าน่าจะเอาไปบวกต่อน่าจะโดนสองสามนัดก็แตกแล้วเว้ย
เป็นประตูบล็อกว่ะ
บล็อกเฉยวะ
ดูไม่ได้
แล้วบานนั้นอะ
เหมือนกัน
ของอะไรเนี่ย
เหมือนเป็นประตูหลังร้านอะ
เฮ้ยงั้นอ๋อมันเป็นประตูเข้าปั๊มงั้นเราเคลียร์ไอ้ตรงนี้ก่อนไหมตามบานเนี่ย
ไหน
เพราะว่ามันแยกตึกกัน
โอเคงั้นก็ ลงมือ
โอเคส่องไว้ได้ใช่ไหม
ส่องไม่ได้ประตูมันบล็อก
งั้นกูต้องยูโรบล็อกไว้ก่อน สักนัดสองนัดก็ยังดีวะ
เหมือนจะเป็นโรงจอดรถนะ
โอเค
ทางขวายังไม่เห็นมียังไม่มีใครเห็นรถตู้รถบรรทุก
โอเค
ลองหลังประตู
โอ้ มันเป็นห้องโกดังเก็บของอ่ะ
กำลังเก็บของโอเคข้างหน้ามีประตูนะ
โอเค
เช็คขวา
ทางขวาขวาโล่งเลย
ขวาโล่ง ยังไม่นั่นยังไม่มั่นใจ
ซ้ายเคลียร์หลังรถ
เอิร์ธไปทางซ้ายเลยเดี๋ยวดูข้างหน้าให้
โอเค ทางซ้ายเคลียร์
ซ้ายเคลียร์โอเค กำลังเช็คหน้ารถ
โอเค
ข้างหน้ารถมีทางไปต่อ ออกข้างนอก
โอเค
หน้ารถเคลียร์
รถกูก็มีประตูไปต่อ
หน้ารถเคลียร์ไม่มีคน
ข้างซ้ายของรถก็เคลียร์
อันนี้ อ้อมมาทางซ้ายของปั๊มละ
โอเค
นี่เป็นข้างนอก เช็คก่อน ข้างนอกเคลียร์ กำลังกลับ ประตูเปิดได้ปะ
น่าไม่รู้เหมือนกันอะมันส่องได้ไหมลอง
โอเคประตูฉาก
อ๋อโอเค
โอเคไปกลับ
มันมีแค่นี้
โอเคตรงนี้เคลียร์
เนี่ยเดี๋ยว
ทีนี้เดี๋ยวในปั๊มละ
อันนี้ใช่ไหมแต่มันส่องก็ส่องไม่ได้
ใช่ประตูบล็อก ข้างหน้าส่องได้ก็เห็นตัวประกัน2คนอยู่หน้าประตู
โอเค
อันนี้ report มาแล้วใช่ไหม
รี report แล้ว
โอเค
เราจะเข้าประตูข้างหรือด้านหน้าดี
ถ้าเข้าด้านหน้ามันมีชั้นขนมอะเป็นกำบังอยู่แต่เข้าข้างหลังเราไม่รู้ไงมีอะไรมั่ง
เออว่ะ เออมันเข้าข้างหน้าได้ข้างหน้ามันส่องได้
ข้างหน้า โอเค เฮ้ยอ๋อติดศพ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวประกันวิ่งออกวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปข้างใน
ใช่ไหมใช่ตัวประกันหรือเปล่า
ระวังมันเป็นตัวล่อนะ
ใช่ตัวประกันหรือเปล่า
แล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกัน ระวังมันเป็นตัวกับดักนะมันชอบเอาแบบตัวประกันวิ่งล่อเราอย่างเงี้ย
โอเคค่อยๆเข้า เชี่ยกลัวมาข้างหลังว่ะ ล็อกประตูแป๊บ
เสียวกระจกมากเลยตอนเนี้ย
โอเคล็อกประตูละ
โอเค
ทีนี้ข้างหน้า
โอ้มันเปิดประตูเปิดต้อนรับเราเลยเปิดต้อนรับเราเลยเว้ย
อือหือ แม่งเอ้ย โอเคช้าๆมึงวิ่งออกมาได้ไงวะแทนที่มึงจะวิ่งหนีไปหา ทางซ้ายเป็นไง
ซ้าย มุมอับว่ะมันเป็นแบบโค้งอ่ะมันเป็นแบบทางโค้งอ่ะ โค้งแล้วเป็นชั้นวางของ
งั้น วิ่งชิดชั้นวางของก่อน
โอเค
ตัวประกัน2คนหายไปแล้ว
ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์เดินได้อยู่
กำลังเช็คขวา ไม่ได้
โอเคเช็คซ้ายอยู่
ติด มันไปไหนกันวะเนี่ยข้างหลังร้านแน่เลย
เออไม่ต้องล่อวิ่งล่ออะ ล่อเรามาตกกับดักของเรา
ทางนี้เห็นคน กำลังเช็ค
ซ้ายมีประตูไปต่อ
เฮ้ย มึงนั่งลงเดี๋ยวนี้เลยนะ นั่งลง เฮ้ย ไม่นั่งใช่ไหมไม่นั่งใช่ไหม
มันอยู่หลังเคาน์เตอร์ใช่ไหม มันอยู่หลังเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ใช่เนี่ยยืนปกปกล็อกปกล็อกอยู่เนี่ย นั่งลงดิเออทางนี้ประตูเปิด
โอเค
Regroup regroup โอเค ข้างหลังเนี่ยไอ้ทางซ้ายกูเนี่ยมีประตู คุ้มกันหน่อย
โอเค
กูจะจับตัวประกันโอเค
ล็อกแล้ว
มาตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยตรงน้ำเนี่ย โอเคโอเค ชิดถังน้ำไว้ก็ได้ กำลังจับตัวประกัน
ผมมีประตูสองบานเลยว่ะ
จับแล้วหนึ่ง จับแล้วสอง
โอเค
ครบ
ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นมีประตูบานหนึ่งนะ
มีประตูบานหนึ่ง
แต่ปิดไว้อยู่
โอเค
ใช่
ข้างหน้าประตูเปิดนะ เดินไปปิดประตูก่อนได้ปะ
โอเค ปิดประตูใช่ไหม
ใช่ปิดประตูก่อนตั้งโลไว้
กูรู้สึกมีคนเดินมาหน้ากู
<laughs>
เฮ้ยกลัวกลัว
อย่ากลัวอย่ากลัว
เอาไงดีวะ
ตั้งโล่ดัน ตั้งโล่ล็อกประตูหลังไว้ก่อน
ตั้ง
สองประตูนี้แป๊บ
โอเค โอเค
ฮะ
โอ้เสียงเดินข้างหูกูเสียงเดินข้างหูกูมาก
เฮ้ยเชี่ยน่ากลัวสัตว์อะ ข้างในเป็นห้องเก็บของทางซ้ายมีคน แต่มันอยู่ในที่มืดอะกูมองไม่เห็นว่าเป็นคนร้ายหรือตัวประกัน
โอเค
แต่ข้างในเนี่ยมีคน เดี๋ยวดูหลังประตูหลังกัน
นี่กูหลอนไอติมว่ะเชี่ยไอติมแม่ง เกมผีปะเนี่ย
ประตูหลัง ทางซ้ายดูไม่ออกว่ะกำแพงเหรอ ทางซ้ายน่าจะกำแพงตัน
โอเค โอเค
ทางขวากำแพงตัน แล้วก็มีทางเดินต่อไปข้างหน้าน่าจะเป็นบาร์ปะ
โอเค
โอเคอาจจะเป็นบาร์
กูได้ยินเสียงทางซ้ายหูอยู่แล้ว
นั่นแหละมีคนทางนั้น ล็อกประตูก่อนโอเคล็อกแล้ว ขอเช็คอีกที
รู้สึกว่ามันมีคนอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ยห้องจ่ายเงินตรงเนี้ยเว้ย
ทาง ไหน
ห้องจ่ายเงินตรงเนี้ยเลยเว้ยเนี่ย
อ่ะมีเดี๋ยวล็อกประตู
กูรู้สึกว่ามันต้องมีคนอยู่ข้างใน
ถ้ารู้สึกเดี๋ยวล็อกนี้ก่อน
กูได้ยินเสียงเดินหลายรอบมากเลย
โอเคล็อกประตูละ
โอเค มึงได้ยินเหมือนกูใช่ไหม
เป็นไปได้ อาจจะมี มันเป็นห้องข้างใน
มันมีประตูเนี่ย
มีประตูนี้โอเคได้
เข้าไปได้ ใช่
กำลังเช็ค
เฮ้ย
โอเค
พี่ตั้มมึงได้ยินเสียงเหมือนกูใช่ไหม
อะไร
มึงอยู่ตรงนี้เนี่ยกูได้ยินเสียงเดิน
เชี่ยดิ
จริงมึงอยู่ตรงกูกูได้ยินจริง
โอเคมีโจรอยู่หน้าประตู ถือปืน TAG 9 ข้างหน้า ปืนกลเบา ทางซ้ายเป็นประตูหลังร้านที่เราเข้าว่าจะพูดว่าจะเข้าก็ไม่เข้าอ่ะทางนั้นแหละ
โอเค
โอเค
ตั้งแต่กูได้ยินเสียงมึงได้ยินเสียงเหมือนกูใช่ไหม
มีข้างในมีคน แต่ข้างหรือข้างนอกมีวะ โอเคฝั่งขวามีประตู2บาน ประตูใกล้สุดปิด ถัดไปเปิด ตรงข้างหน้าเป็นทางเดินมีประตู1บานแล้วมีทางเลี้ยวขวา
โอเค
โอเคตามนี้
ตั้งแต่กูขัดใจมากกูได้ยินเสียงมันอยู่ตรงนี้จริงๆตรงกำแพงกูเลย
โอเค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 เดี๋ยวกูล็อกประตูให้ ไปเช็คข้างนอก
เนี่ยมึงได้ยินเหมือนกูใช่ไหม เสียงชัดมาก
เอาไป เช็คข้างนอกก่อน ข้างในประตูบ้านถูกล็อกทุกบานละ
เฮ้ย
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 ตัวประกันเหลืออะไร
น่าจะตัวประกัน กูจะหันขวาแล้วมึงคุมตัวประกันไว้นะตั้ม
โอเคได้
โอเค
ลงแล้วลงแล้ว
โอเค
ทางขวาเป็นไง
ขวายังไม่เห็นอะไร
กำลังจับ โอเคเรียบร้อย มาจากไหนวะเนี่ย
อืม เฮ้ยแต่พอมาดูข้างนอกมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
น่าจะเสียงไอ้นี่หรือเปล่า คงเป็นไอ้นี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยแต่กูดูกูอยู่ตรงนี้กูได้ยินเสียงเดินอีกแล้ว ตั้มตั้มกูโดนผีกูโดนผีหลอก
เฉย
ตั้มจริงๆจริง
<laughs> กำลังไปกำลังไป
ๆดีจริงๆกูดีจริงๆยี่กูกลัวว่ะกูกลัวกูกลัวกลัวมากๆเลย
กำลังไป กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยมันจะมาได้ยังไง ทั้งที่ตรงนี้ประตู
มึงอยู่เฉยๆแล้วมึงฟังเว้ยมึงอยู่เฉยๆแล้วมึงฟังเว้ย มึงได้ยินเดินเสียงเดินเหมือนกูใช่ไหม
ไม่มีมีแต่เสียงเพลง
เฮ้ยแต่กูได้ยินเสียงเดินจริงๆกูได้ยินเสียงเดินจริง
เฉยมันก็คงหลอนละ
ๆกูได้ยินจริงๆเดี๋ยวเว้ยจริงๆเดี๋ยวมันเดินคือเหมือนเสียงม้าวิ่งอ่ะกูหลับกูหลับกูหลับเลยเว้ย
ไม่มีแล้วเคลียร์แล้วไม่มีอะไรเลย
กูได้ยินจริงๆ
เรา
อ่ะแล้วมึง
ตั้มกูได้ยินจริงเหมือนเสียงม้าวิ่งอ่ะ
ตั้มช่วยบอกเพื่อนหน่อยว่าต้องนอนนอนให้มันครบอะ นอนให้มันครบชั่วโมง
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูลองปิดเสียงเพลงกันอ่ะกูจะฟังกับมึงด้วย
จริงๆตั้มกูรู้สึกจริงๆเว้ย
แต่ก็เราแบบเวลานอนอย่าดูเดอะช็อคอะไรพวกนี้ต้อง
<laughs>
บอกไว้ก่อน
ไอ้ฟิลกูได้ยินจริงกูได้ยินเหมือนม้าวิ่งเลยเว้ย
อ่ะอ่ะมากูปิดเสียงละ
กูเข้าใจว่าบางทีมันรับสื่อมาเยอะเกินไปกูเข้าใจกูเข้าใจ ต้องเพลาๆช่วงนี้ต้องเบาๆบ้าง หยุดบ้าง
ไม่มีเอิร์ธไม่มีเลยจริงๆไม่มี
โอ้มึงไม่ได้ยินเหมือนกูเออ กูได้ยินจริงๆเป็นเสียงม้าเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเอิร์ธมึงตั้งสติเลย
กูได้ยินจริงๆด้วยผีหลอกหลอก
จะหยุดไหม ฮะจะหยุดไหมฮะจะหยุดไหม
ไอ้
จะหยุดไหม
อ๋อ โอ้ตัวสั่น
อ่าทำงานต่อไอ้นี่
เฮ้ยแต่กูได้ยินจริงด้วย
กูว่าไอ้นั่นแหละไอ้ตัวที่มันเดินมาแหละกูว่าตอนนี้ได้ยินปะ
เนี่ยพอกูใกล้ประตูแดงแล้วมันมีเสียงเลยอ่ะ
ประตูนี้ใช่ไหมประตูนี้
เออพอกูออกมามันไม่มีเสียงเว้ยแต่พอกูใกล้ประตูแดงอ่ะ มึงได้ยินไหม เสียงเป็นม้าแบบวิ่งกบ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 เลยเว้ยหรือเฮ้ยหรือว่าก่อนกูไม่ได้มาก่อนกูมาทำภารกิจกูลืมว่าไหว้แม่ย่านางเออ
เสียงกูเดินหรือเปล่า
Home Sweet Home เหรอ
เฮ้ย
นี่เล่นอะไรอ่ะ Home Sweet Home เหรอ
เล่น Ready or Not นี่แหละ
อ๋อ
แต่เนี่ยเอิร์ธแม่งสติแตกแล้ว
เฮ้ยกูได้ยินจริงเว้ยตั้มกูได้ยินจริง
มันไม่มีอะไรเอิร์ธมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเว้ย แต่ดีตรงที่ว่ามึงได้ยินแล้วได้ตัวประกันข้างนอกเนี่ยโอเคอันไอ้ตรงเนี้ยโอเค แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรแล้วเพื่อน โอเคเหลือ
เฮ้ยเนี่ย กูมาตรงนี้กูได้ยินอีกแล้ว เนี่ยกูได้ยินตรงกำแพงนี่เลยเนี่ย
อันไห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 น
เสียงกรึบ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 เสียงเหมือนม้าวิ่งอ่ะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยแล้วมันตรงเดียวกับที่ประตูแดงข้างนอกเลยเว้ย
อ่ากูว่าประตูเล่นมึงแล้วล่ะ
เฮ้ยหรือว่ากำแพงนี้
มีแน่ๆชัวร์
กลัวกูกลัวตั้มกูกลัวมาก
มึงโอเคยัง มึงโอเคยัง ตอนนี้โอเคยัง
กูระแวงโจรกูต้องมาแรงระแวงเสียงอีกอะ
เฮ้ยแต่โจรข้างในหายไปแล้ววะ
เออโอเค
โอ้ตอนนี้
ไอเสียงมันหลอกหลอนกูอะกูยังได้ยินอยู่เลยอะ
ปิงกูกระจุยกระจายมากเลยเพื่อน โอ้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  โอเค บ่ายสองแล้วเหรอ
เฟรมซื้อมาเล่นกันนะ มันเป็นเกมผีไปแล้วเว้ยมันไม่ใช่เกมยิงปืนอีกต่อไป
แล้วชวนพ่อคุยด้วยไม่มีอะไรต่อ
อยากให้เพื่อนมาคุยด้วยเหงาเหงาด่วนสองคน
โอเคเดี๋ยว
หรือว่าเพื่อนเพื่อนจะไปอ่านหนังสือเหรอ
เคยทำโปรเจกต์ Python อ่ะคือ มันมีโปรเจกต์ Python ที่ต้องทำแต่ว่าพอดีเพื่อนในกลุ่มอ่ะ เขาไม่ทำเขามาเล่นเกมกูก็เลยว่าทำคนเดียวเลย
อ๋อโอเคโอเคฝากด้วยนะ
ทำไมกูเจ็บแบบ
กูไม่มีสำนึกอะไรทั้งนั้นอ่ะกูไม่มีสำนึกอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้ดี
ทำไมกูเจ็บแปลกๆวะไอ้เหี้ย
เอาไงดีวะตั้มเราจะเข้าไป
หยอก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 
กูเจ็บแปลกๆไม่รู้อะ
จะมีอยู่คนนึงแหละ
เดี๋ยวตั้งโลไว้ก่อน ค่อยๆเข้า โอเค
ตั้งแล้ว
พลิกเลย ระวังข้างหน้าด้วยโอเค
อ๋อ มันมีแยกซ้ายขวาเลยใช่ไหม
มันเป็นทางเดินตรงไปทางขวามีประตูสองบาน โอเคพร้อมยัง
ตั้มกูได้ยินจริงๆกูได้ยินตอนนี้กูก็ได้ยินเว้ย
ว่ามันมีคนแหละ
กูได้ยินจริงๆเว้ยตั้มตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยมึงเปิดประตูกัน
มันกูได้ยินเสียงเหมือนเสียงม้าวิ่งอ่ะ
มันไม่มีเพื่อนมันไม่มีมันไม่มี
กูจะหักซ้ายนะมึงหักขวานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางขวาทางขวามันไม่มี
ยังไม่มีคนใช่ไหม
มีของเปรี้ยวๆของหวานๆดิ
ทางขวาประตูสองบานอ่ะแต่มันเป็นทางเดินออกไปข้างหน้า อ่ะไป ค่อยๆค่อย
ตั้ม ทางขวาทางขวาเปิดจริง
ที่มอมีคาเฟ่เปิดใหม่เป็นคาเฟ่กัญชา
เฮ้ยตัวประกันห้องน้ำ เฮ้ยเฮ้ยโจร
ๆเฮ้ย เฮ้ยโจรยิงไม่ตายวะ อะไรเนี่ยเฮ้ย เอิร์ธ
กูแตก
กูยิง
โจรใส่เกาะ
กูยิงโจร กูยิงโจรไม่ตาย
ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มแต่กูยังได้ยินเสียงเดินอยู่เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันอยู่ทางซ้าย
ไม่น่าเรียนเดียวกันปะ
ซ้ายหูฟังกู มันอยู่ทางซ้ายหูฟังกูหูฟังฝั่งซ้ายกูได้ยิน
กลัวมึงโดนแล้วอะไรเหี้ย เฮ้ยทำไมกูยิงโจรไม่ตาย